X7 ครับ <laughs> วันนี้ผมจะพาไปดูอู่อ้วนรถซิ่ง ทุกคนคงจะเคยรู้จักอ้วนรถซิ่งกันในฐานะที่เขาเปิดเต็นท์ขายรถซิ่งกันแล้ว ก็คือเป็นระดับต้นๆของรถซิ่งบ้านเราเลย แต่วันนี้เราจะไปดูอู่เขาเปิดใหม่ว่าเขาทำรถประเภทไหนกัน เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ ไปเลย ทุกคนครับผมก็วิ่งมาจากรัตนาธิเบศร์เข้าซอยมาครับสุดซอยมาปุ๊บเลี้ยวขวาเลี้ยวขวามาปุ๊บก็จะเจอซอยพ่อชื้นแม่สวนนัดการข้างๆของ ซอยนี้ก็จะเป็นอู่อ้วนครับ URZ กาลาดเป็นอู่อ้วนรถซิ่ง ป้ายก็จะเป็นดำๆแดงๆใครเข้ามาก็จะมีรถซิ่งอยู่ผมเจอแล้วผมเจอของอู่แล้วเอ้อ้วนอยู่ข้างในครับ <laughs> เป็นรูปเขาแต่กี้โทรคุยกับอ้วนแล้วอ้วนไม่อยู่อู่อ้วนอยู่ที่เต็นท์ อ้วนบอกว่าเข้ามาเลยบอกว่าถ่ายได้เลยพี่ มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในมีอะไรบ้าง ทุกคนครับวันนี้ผมก็มาถึงอู่อ้วนรถซิ่งแล้วก็จะเป็นการลาดของเขานะครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็น EVO ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น RMR สังเกตดูห้องนี้จะมีแต่รถสีแดงครับนี่จะเป็นโบสาม ไปดูข้างหลังนะครับข้างหลังจะมี RX7 อันนี้เป็น RE อเมริยะ ตัวนี้จะเป็น 200SX สีแดงหมดเลยเนาะสังเกตจะเป็นสีแดงหมดเลย รถ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอ้วนเขาก็จะเก็บรถแบบซิ่งๆรถสวยๆเยอะข้างหลังก็จะเป็น3ดอที่อ้วนเขาใช้ลงสนามนะ แต่วันนี้ไม่เจอตัวเสียดายอ้วนอยู่ที่เต็นท์ เดี๋ยววันหลังเข้ามาเดี๋ยวผมจะ นัดอ้วนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปดูอู่ด้านในครับ อู่ด้านในก็จะมีเป็น รถซิ่ง EVO ที่เห็นนะจะมี EVO เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเล่น EVO ด้วย แต่ห้องนี้จะเป็นห้องเก็บรถสีแดง 200X อันนี้คือเดิมเดิมสนิทเลยทั้งภายในเบาะเบอะ เป็น EVO ก็จะทำทั้ง body นะครับ แล้วก็ service อะไรต่างๆ แต่ผมจะเห็น EVO เยอะหน่อย ก็จะเป็น EVO เยอะ นี่จะเป็น3ดอนะครับลอกสีใหม่ทั้งคันเลย นี่ก็จะเป็น Supra นะครับผม Supra อีกคัน ตัวนี้เป็น Supra Orido นะครับเป็น wide body มีโป่งหน้าโป่งหลัง คันนี้หล่อแน่นอน ออกมาน่าจะหล่อแน่นอนคันนี้ ติดตามชมได้เลย Supra Orido อ้วนรถซิ่ง ทุกคนครับนี่จะเป็น Mazda Familia Mazda น้อยเนาะ ประกอบเครื่องนะครับก็จะติดแอร์ ผมเห็นหลายอู่แล้วที่เขาติดแอร์ให้ช่างห้องเครื่อง เพราะว่าเวลาทำอะไรเขาจะมีสมาธิดี วันนี้ก็พาบุกอู่อ้วนรถซิ่งแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า อ้วนไม่อยู่ <laughs> เดี๋ยวครั้งหน้านะเดี๋ยวผมจะนัดเดี๋ยวมาทำถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ใครสนใจก็มาได้นะครับ อยู่ซอย อะไรนะ ซอยพ่อชื้นแม่สวน นั่นแหละเดี๋ยว